วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้คุณมีโอกาสจะได้รับข่าวดีนะคะ มีโอกาสได้ไปกินเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองงานเลี้ยงสังสรรค์นะคะ กับเพื่อนหรือคนที่รู้จักนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมจะตามมาให้คุณปวดหัว ระวังมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ระวังมีปัญหาหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน รายจ่ายค่อนข้างเยอะช่วงนี้ ระวังในเรื่องอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็สุขภาพด้วยนะคะ หลายๆคนมีเรื่องไม่สบายใจ บางคนอยากจะคิดอยากจะไปจำศีลภาวนาหรือไปบวชชีพราหมณ์นะคะ อยากจะไปเรียนหนังสือ อยากจะไปเรียนอะไรใหม่ ๆ เพิ่มเติมนะคะ ช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมตามมาให้คุณปวดหัวนะคะ ระวังในเรื่องของการขัดแย้งกับคนรอบตัวนะคะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาด้านสุขภาพด้วย สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็สีเทาให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 135 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ